หลังจากที่เราได้มาทำงานที่วัดนะครับ ช่วย กันร่วมมือร่วมแรงใจทำงานที่วัดทำ ทางเดิน จากกุฏิน้อยของอาจารย์พระอาจารย์นะครับ ก็จะไป ทำทางเดินไป ที่ศาลาการเปลี่ยนเนาะ ที่ศาลาการเปลี่ยนของเราศาลาการเปลี่ยนหลังเก่าๆของเรานี่แหละครับ ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วถุงสุดท้าย วัดเราก็พระจำพรรษาอยู่4รูปนะครับผม กุฏิพระอาจารย์ก็หลังนี้ เจ้าอาวาสหลังนี้นะครับ วัดของเราก็อยู่ที่วัด บ้านทึเจริญตำบลหนองเทพชื่อวัดหลวงเต่า อำเภอโนนนาราย จังหวัดสุรินทร์ ตอนนี้ ทีมงานเรา 3-4 คนนะครับก็ ร่วมกับพระ 3-4 รูป ช่วยกันทำ ทางคอนกรีตเล็กๆคอนกรีตเล็กๆนะ ตอนนี้ก็ผสมเป็นกระบะสุดท้ายแล้วครับใกล้เสร็จแล้ว ใกล้เสร็จแล้วหมดแล้ว พอมันมาดหน่อยเราก็จะกวาด ใช้ไม้กวาดกวาดให้มัน หยาบๆนะครับให้มันเป็นเส้นเป็นเส้นหน่อย เวลาเดินมันจะได้ไม่ลื่นเนาะ เวลาเดินจะได้ไม่ลื่นนะครับ ก็สวยงามตามท้องเรื่องครับ ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ เป็นกระบะสุดท้ายแล้ว เขา ไม่ เขาอยากออกกล้องไง นี่คือช่างใหญ่ของเราเถ้าแก่ลงสีนะครับวันนี้ไม่ได้สีข้าวก็ มาช่วยบำเพ็ญประโยชน์นะครับ บำเพ็ญประโยชน์นี่ไม่ใช่ว่าโดนต้องโทษอะไรนะครับผมก็คือมา จิตอาสาช่วยกันพัฒนาวัด เดี๋ยวอีกไม่นานก็เสร็จแล้วครับ ใกล้เสร็จแล้ว ดีนะวันนี้อากาศดีฝนไม่ตก อากาศดี อากาศดีฝนไม่ตก ดูศาลาการเปลี่ยนเรา ก็จะมีสภาพแบบนี้ เนี่ยถ้าผม ถูก